สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะไปที่ ภูยูโนอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้ง
ภูยูโน่ ใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ170กว่าโลเองนะก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้เราออกเดินทางกันเช้าหน่อยเนอะเราออกกันตั้งแต่9โมงเพราะว่าอะไรคะทุกคน
เพราะว่าเราตื่นเช้า
ไม่ใช่เพราะว่าเรานัดกับ
คนตื่นเต้นไว้นะครับผม
วันนี้เราจะได้ไปเล่นกับน้องตอนยอนด้วยนะคะทุกคน
ครับงั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูเส้นทางกันเลยนะครั
ไปกันเล
บไปกันเลย
ย ภูยูโน่อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี การเดินทางมาจากกรุงเทพสามารถมาได้ 3 เส้นทาง เส้นทางแรกคือมาทางถนนเพชรเกษม ผ่านจังหวัดนครปฐม อำเภอโพธาราม เข้าสู่เมืองราชบุรี เส้นทางที่ 2 มาทางถนนบรมราชชนนี แล้วไปบรรจบกับเส้นทางแรกที่อำเภอนครชัยศรี เส้นทางที่ 3 มาทางถนนพระราม 2 ไปบรรจบกับถนนเพชรเกษมที่แยกวังมะนาว แล้วเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองราชบุรี แต่เส้นทางที่แพรมาในทริปนี้คือเส้นทางที่ 2 ค่ะ โดยวิ่งบนถนนเพชรเกษมประมาณ 60 โล เลี้ยวขวาที่แยกห้วยไผ่ อยู่บนถนน 3208 อีก 64 โล โดยตรงไป 4 โล เจอวงเวียนแล้วตรงต่อไปอีก 36 โล เพื่อไปยังอำเภอสวนผึ้ง ตรงไป 24 โล เลี้ยวขวาเข้า 4019 ตรงไปอีกประมาณโลกว่า ก็จะถึงภูยูโน่อยู่ทางซ้ายค่ะ ถึงภูยูโน่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูกันข้างล่างกันนะคะ โหร่มรื่นมากเลยอะ
ที่เขาบอกว่าถ้าเอาวิวสวยต้องเดินไกลนะเนี่ย
เอ๊ะรถเข็น
เนี่ยค่ะ
นี่ไง
ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย
อันนี้
ตรงใหม่ไงทำไมอ่ะ
<laughs> มันต้องยังไงนะ อ๋อ มันต้องยกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
คุณขึ้นไปดูวิวบนเนินนี่
ได้ไหมคะ แล้วตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนนะคะ
มันจะเปิดแล้วนะคะลองเดินไปดูก็ได้ตรงนู้นน่ะแต่ถ้าตรงนู้นจะถ่ายรูปสวยหลอดไฟฝั่งนู้น
ตรงไหนคะ ตรงที่เนินตรงนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่
จุดลองถามพี่แมนไหมว่าเขา ถึงไหนแล้วเผื่อจะได้มาช่วยกันเลือก
ก็ถ้า
มี
ที่วิวดีเลยอะครับ
ถ้าวิวดีก็จะร้อนหน่อย
จะร้อนหน่อยแต่ว่าวิวดีแล้วก็
วิวเปิด
เข็นรถเข็นไกลนิดนึงครับ
เดี๋ยวลองถ่ายรูปลงไปในกลุ่มให้ดูก็ได้ รูปวิวอะ
อ๋ออ๋ออ๋องั้นเดี๋ยวผมลองถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มให้ดูนะครับ
เราลงไปดูกันไหมล่ะ ลงไปดูตรงนี้กัน เออ ตรงนี้วิวสวยจริง เอาแถวนี้แหละ
ฝนตกใช่ไหมครับ
ถ้าฝนตกธรรมดาไม่เท่าไหร่นี่มันโอ้โหมันตกแรง
แต่ท้องฟ้านี่มันฟ้าจริงๆเลยนะเนี่ย ฟ้าสวยงามเลย
ทุกคนที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยมากๆ เป็นลานสนามหญ้า วิวภูเขา แล้วก็วิวบึงน้ำ
เราท้องฟ้าสวยจริงๆเนาะ
คือ สวยมากอ่ะ คือไม่คิดว่าสวนผึ้งจะมีที่ที่สวยขนาดนี้มาก่อนนะ
อืม
แล้วลานกางเต็นท์เขากว้างมาก
อืม
มีเต็นท์กระโจมมีเป็นบ้านพัก
ครับ
บ้านพักเป็นแบบทรงใหญ่ทรงเล็ก
ครับ
แล้วก็ที่นี่เรียกได้ว่า ลมดีมาก
อืมดีจริงๆพัดตลอดอ่ะ
ใช่ ห้องน้ำก็มีหลายจุด ห้องน้ำมี3จุด จุดล้างจานมี3จุด จุดทิ้งขยะก็คือมีตามลาน
ครับ
สวยจริงๆ สวยมาก
คือตอนแรกอ่ะเราคิดว่าสวนผึ้งอ่ะจะเป็นแต่วิวลำธารตลอด
เนาะ ลำธารหรือภูเขา
ใช่
แต่อันเนี้ยก็คือได้ทั้งน้ำทั้งภูเขาอ่ะ คือดีมาก
อืม
ยังไงเดี๋ยวแพรจะพาไปชมรายละเอียดของร้านนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน
ไปกันเลย
หน้าทางเข้าติดถนนจะมีป้ายขนาดใหญ่ ทั้งป้ายภาษาไทยและป้ายภาษาอังกฤษ ขับเข้ามาด้านใน โซนบ้านพักจะอยู่ทางซ้ายมี 3 แบบ ราคาที่แพรบอกในคลิปนี้จะเป็นราคาตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ เข้ามาเราจะเจอบ้านพักแบบพัดลมก่อน วันอาทิตย์ถึงศุกร์ราคา 1,000 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคา 1,200 บาท ถัดจากบ้านพักแบบพัดลมก็จะเป็นบ้านพักแบบแอร์ ซึ่งจะมี 2 แบบ แบบนี้คือแบบ A สำหรับ 2 ท่าน ราคาวันอาทิตย์ถึงศุกร์ 1,100 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 1,300 บาท ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะคะ มีห้องน้ำในตัวและมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ไปต่อทางด้านขวาจะเป็นสวนกล้วยไม้ ด้านซ้ายจะเป็นจุดลงทะเบียนและจุดติดต่อสอบถาม ตรงเข้ามาอีก ด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่ของลานกางเต็นท์และจุดจอดรถ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นบ้านพักแอร์แบบ B สำหรับ 2 ท่าน ราคาวันอาทิตย์ถึงศุกร์ 1,600 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 1,800 บาท ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะคะ แบบ B ห้องจะขนาดใหญ่กว่าแบบ A สามารถเสริมเตียงได้ มีห้องน้ำในตัวและมีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกัน จุดที่แตกต่างอีกอย่างก็คือมีดาดฟ้าอยู่ชั้นบน แถมยังมีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารชมวิวด้านบนด้วย ถัดไปจะเป็นห้องน้ำจุดที่ 1 แยกชายหญิง ห้องน้ำหญิงจะอยู่ฝั่งนอก ห้องน้ำชายจะอยู่ฝั่งใน มีฝั่งละ 8 ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ออกจากห้องน้ำมา สีขาวๆทางขวาคือเต็นท์กระโจมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ไปดูห้องน้ำจุดที่ 2 กันก่อน เลยศาลาหลังคาเขียวไปก็จะเป็นห้องน้ำจุดที่ 2 แยกชายหญิง ข้างห้องน้ำจะเป็นจุดล้างจาน โดยเราจะเจอห้องน้ำชายก่อน เป็นห้องส้วมรวมห้องอาบน้ำมี 4 ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำหญิงก็มี 4 ห้อง เป็นห้องส้วมรวมห้องอาบน้ำเช่นกันค่ะ ถัดจากห้องน้ำจุดนี้ไปก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกจุด โซนคาแคมป์ก็จะอยู่บริเวณนี้เช่นกันค่ะ ย้อนกลับไปดูตรงเต็นท์กระโจมกัน เต็นท์กระโจมจะมีทั้งหมด 5 หลัง มีทั้งแบบแอร์และแบบพัดลม มีห้องน้ำส่วนตัว ตรงโซนเต็นท์กระโจมนี้ก็จะมีจุดล้างจานด้วยอีก1จุด ไปดูภายในของเต็นท์กระโจมกันค่ะ นี่คือภายในของเต็นท์กระโจมแบบพัดลม วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ราคา 1,000 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคา 1,200 บาท สำหรับ 2 ท่านไม่รวมอาหารเช้า มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหลัง มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ไปดูเต็นท์กระโจมแบบแอร์กันต่อเลย ภายในตกแต่งคล้ายๆกัน เพิ่มเติมที่มีแอร์เคลื่อนที่ด้วย วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ราคา 1,200 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคา 1,400 บาทสำหรับ 2 ท่านไม่รวมอาหารเช้า มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหลัง และมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเช่นกันค่ะ ลานสนามหญ้าที่เห็นนี้เป็นพื้นที่กางเต็นท์ทั้งหมด พื้นที่กว้างมาก เลือกกางได้ตามใจชอบเลย เลยเข้าไปโซนด้านใน ลานกางเต็นท์จะเป็นวิวน้ำและภูเขา ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วย 2 ห้อง เป็นเพียงห้องส้วมและอ่างล้างหน้าไม่มีห้องอาบน้ำค่ะ โซนตรงนี้ถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่วิวสวยที่สุด เพราะได้ทั้งวิวน้ำและเขา และยังมีสะพานชมวิวถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ ใครนำเต็นท์มาเองคิดค่ากางเต็นท์200 บาทต่อคนต่อคืน เด็กสูง 100-120 เซนคิดครึ่งราคา เด็กสูงต่ำกว่า 100 เซนฟรีค่ะ มี flysheet ให้เช่าขนาด 3x4 เมตร ราคา 200 บาท ใครไม่ได้นำเต็นท์มาที่นี่มีเต็นท์ให้เช่า 3 ขนาด ไซส์ M ราคา 400 บาทต่อหลังต่อคืนนอนได้ 2 คน ไซส์ L ราคา 500 บาทต่อหลังต่อคืนนอนได้ 3 คน ไซส์ XL ราคา 700 บาทต่อหลังต่อคืนนอนได้ 6 คน กางเต็นท์เช็คอินถ้าว่างก็เข้าได้เลยไม่ fix เวลา เช็คเอาท์ไม่เกินเที่ยง ห้องพักและเต็นท์กระโจมเช็คอินได้ตั้งแต่บ่าย 2เช็คเอาท์ไม่เกินเที่ยง มีเตาปิ้งย่างให้ใช้ฟรี นำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้าได้ ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า มี Wi-Fi ฟรี มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย แต่ dtac ก็จะอ่อนหน่อย มีรถเข็นให้บริการฟรี 3 คัน มีจุดต่อไฟฟรี แต่ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง ไม่อนุญาตให้ใช้แอร์เคลื่อนที่ มีจุดทิ้งขยะอยู่รอบลาน และมีหมูกระทะชุดละ 449 บาทค่ะ ดูตันยน
<laughs>
ว่าไงคะจับได้ไหมคะ
ตอนจะโอ้ จับได้แต่นางแบบว่าดีใจเวลาเจอคน
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับพี่
หนูไม่เห่าพี่เลยเหรอลูก
ไม่เอาไม่เอาแต่อยากเล่นอยากแบบ
เสร็จแล้ว
สั่นเหลือเกิน
สั่นเหรอเขากลัวไหมคะ ไม่กลัวเนาะ
ไม่ค่อยกลัวแต่ว่าถ้าอุ้มแบบอุ้มแปลกๆที่เจอคนเยอะๆก็สั่นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยดีใจแต่อันเนี้ยดีใจ
โอเค เดี๋ยวให้ตอนยอนไปจอดรถก่อน จอดข้างๆรถแพรก็ได้ค่ะสีม่วง มันจะมีรถเข็น
แต่ limited edition เลยนะครับ
อยากให้ขายละอยากขายให้หมดเลย
หนูกินเก่งเหรอคะ
ค่ะ
หนูจะมาหาพี่เหรอ
ก็พอกับตัวที่ใช้อ่ะที่ใช้ใช่เนเจอร์ไฮไหม
โซฟานั่งคนเดียวสบายกว่า
เราก็ขายต่อเพื่อนไงแล้วเราก็ให้
อ๋อ
เขาให้เล่นได้เกินไม่เกิน20 นาทีหรอกค่ะ
ตอนนี้ 6:20 นะคะ ทุกคนอุณหภูมิประมาณ 28 องศานะ ตรงนี้เรามาเดินเล่นตรงประภาคารนะคะ เขาจะมีแบบลำธารด้วยนะลำธารแล้วก็มองวิวภูเขา มีต้นสนด้วยอะ
อืม ครับ
ครบเลยนะ ครบแบบ
นึกว่าอยู่เมืองนอกอ่ะ
เขาเรียกว่า ใช่ คือภูเขาต้นสนลำธาร
อ๋อ
พระอาทิตย์จบ
ท้องฟ้าสวยงาม
สวยมาก คือที่นี่เรียกได้ว่าเป็น ที่กางเต็นท์ลับของ
สวนผึ้ง
สวนผึ้งเลยนะ คือเราก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันมีที่แบบนี้ด้วยอ่ะ
วิวนี่คือ A บวกอะ
ใช่ คือภูเขาล้อมรอบ 360 องศาเลยนะ แล้ว
ลมพัดตลอดเวลา
ลมดีมาก พัดตลอดจริงๆ
จริง
ไม่มีช่วงที่ลมหยุดพัดเลย พัดเก่ง
ใช่ บรรยากาศดีมากอ่ะดีสุดๆอ่ะ
ดีมาก คือชอบมากเลยอ่ะ ให้10เต็มเลยที่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ เตรียมทำอาหารกินกันเนาะ
ใช่
พี่แมนพี่จิ๊กน่าจะรอทำอาหารแหละ
ครับผม
เด็กๆ2คนก็คือเตะ
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
วิ่งเล่นอยู่ แต่ดี มีข้อเสียไหมที่นี่ ยังไม่เจอนะ ตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอนะ แต่เขาบอกว่าช่วงหัวค่ำมียุงนิดหน่อยถึง2 ทุ่ม
6 โมงถึง2 ทุ่มมียุง
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ย ยุงก็ไปนอนแล้ว
ใช่
แล้วก็
แต่ที่นี่คือถือว่าสะอาดมากนะ
สะอาดมาก ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เจอขยะสักชิ้นเลยนะคะ
ใช่
ครั้งที่สอง มากเลยอ่ะ นิ่งเลยนะ คือนิ่งรอว่าเมื่อไหร่จะสั่นจะ
เอออันนี้เหมือนกันนะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวทำขัดขึ้นมานะ
วันนั้น
วันนั้นคีบใหญ่เลยอ้าวมันซีนจนแบบว่าติดเนื้อเลยอ่ะ
ไม่คือมีปัญหาตั้งแต่วันที่ซื้อมาเลย
เนี่ย ตก ใช่
ไม่เห็นเหมือนกัน นี่ใหญ่เลย
ในวิดีโอคือเราคีบคีบอ้าว
คีบแต่ไม่ขึ้น
เออไม่ขึ้น
ไปคอย น้องไปคอยแม่ ระวังตรงนี้นะน้องคอยนะ น้องยังกินไม่ได้นะ แม่ยังไม่สั่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะอ่ะกินได้
ช่วงที่แบบเข้าวงการกางเต็นท์แรกๆค่ะเพื่อนน้องชวน เราก็เลยแบบ เริ่มไปดูศึกษาใน YouTube ว่าเวลาจะไปกางเราก็ต้องไปดูใน YouTube ใช่ไหมคะว่าที่เป็นยังไง
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ดูของพี่แมนมากสุดเลย
เฮ้ย
นันนนท์น่ะดูหลายรอบมากเพราะว่าจะไป
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็แบบ
ความจำเป็นไหม ต้องใช้ที่ใช่
ใช่ครับ
ไม่รู้อ่ะเขามาถ่ายอะไรไม่รู้แล้วก็เลยส่ง
อ๋อ
ไปกับเพื่อนกี่คนน่ะ
ตอนไหนคะ
ที่ไปไล่เลยลิงน่ะ
ไปกับน้องสองคน
สองคนเหรอ
ที่ไปกลางตรง
กลางอยู่ตรงไหนอ่ะ
มะขามป้อม เอ๊ะ
เราของเรามันอะไรวะมะขามป้อมอยู่ตรงไหนวะลืมหมดแล้วเนี่ย
ชมพู่พี่แมนชมพู่
เหรอ
จำยังจำไม่ได้เลยเชื่อป่ะ
ใช่
เมม
ค่ะว่ามันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่แมนที่มันเห็นหุบเขาอ่ะ
เต็มกันหมด
เหรอ ข้างล่างที่เดินไปล่างสุดเลยเหรอ
พี่แมน ยังถ่ายเต็นท์ติดเต็นท์แพรอยู่เลย
ข้างล่างสุดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เรายังยืนอยู่เราไปยืนถ่ายรูปกันป่ะ
ตรงจุดชมวิว
ไม่เขาเดินไปคนเดียว
เหรอ
อืม
ตอนกลางคืนเป็นคุณนายเหรอ
คุณนายค่ะคุณนายหนาว
ใส่กุชชี่ด้วยเป็นคุณนายเหรอ
ชี่ หนูจะนอนท่านี้จริงๆแล้วแม่เมื่อยนะลูก
หนูนอนท่านี้เหรอลูก
แหงนมองด้วยอะ
ก็คือ
มอง
ให้มือคุณแม่เป็นหมอน
ใช่
ตอนยอนทำไมนอนแบบนี้อะ ฮะ
สะดวกแบบนี้อะค่ะ
เดี๋ยวที่นอนตัวเองทำไมไม่นอน
แล้ว เอาขายันแม่ไว้ไม่ให้แม่แบบว่าอุ้มเข้าอ่ะ
แล้วหนูไม่หลับตาด้วยนะ
ใช่สู้
ตอนนี้เที่ยงคืนนะคะ อุณหภูมิประมาณ 21 องศานะ อากาศเย็นสบาย กำลังดีเลยนะ ลมจะพัดอ่อนๆ จะไม่แรงเท่าตอนกลางวัน แล้วก็ยุงไม่เจอ แมลงมีนิดหน่อย มดไม่เจอนะ ตุ๊กแกไม่มี แต่ว่าเขาจะมีหมาเจ้าถิ่นประมาณ 3-4 ตัวค่ะ ตอนดึกๆเนี่ยหมาก็จะเริ่มมา รอบเต็นท์และมานั่งรอบเต็นท์ แต่เขาจะไม่รบกวนอะไรนะ แค่มานั่งเฉยๆ นั่งรออาหาร แต่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ย เขาจะมาคุ้ยขยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนนอนก็ ผูกขยะให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปทิ้งตามจุดทิ้งขยะ เพราะว่าที่ร้านเขาจะมีจุดทิ้งขยะให้ วันนี้เรานอนกัน ดึกหน่อยนะคะ พอดีคุยกับพี่จิกพี่แมน ยาวเลยค่ะ เพลินมาดูอีกที อ้าวเที่ยงคืนแล้ว ก็ต้องรีบนอนกันเนาะ เพราะว่าตอนเช้าก็ต้องตื่นเช้ากันอีกทั้งคู่ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเช้านะ ตอนนี้ 11:30 นะคะ อุณหภูมิประมาณ 28 องศานะ ฝนตกค่ะทุกคน ตกแบบปล่อยๆนะ
ครับ
ตกหยุดตกหยุด
อืม
นี่เราก็ตากเต็นท์อยู่
เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็มีแดด
เดี๋ยว ใช่ ต้องแบบ รีบเก็บ เขามีเรือให้พายด้วยนะทุกคน มีเรือตรงเนี้ย
อืม
อ่ะพี่แมนขนของแล้วอะ พี่แมนก็เหมือนว่าจะไปต่อ สรุปว่าไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ
น่าจะไปกำลังดูอยู่แต่เขากระโจมก็อยากไปแต่ว่าเขาไม่ให้ค้างแล้ว
อ่า
แต่ว่าเห็นมีเขากระโจมทองแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันไก่
สัญญาณแก้ผ้าอีกแล้
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีก่อนเร็ว
ว สวัสด
น้องสีวัสดีก่อนเร็ว น้องสวัสดีก่อน
เอ้าทำไม ดอกคะ
คืดคาดคืดคาด
เออคือชาติคือชาติ
น้องจะเป็นน้องหายใจแรงน้องหายใจแรงค่ะ
เดี๋ยวน้องจะได้ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะ
น้องไปเที่ยวน้องไปเที่ยวต่อ
เที่ยวเก่งนะเราอะ
<laughs> Around the world
เที่ยวมากี่ทีแล้วตั้งแต่มากรุงเทพนี่เที่ยวมากี่ที่แล้วเนี่ย
เยอะมาก
ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะใช่ค่ะ
เราจะกลับแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แมนกับพี่ติ๊กเขาจะไป
เดี๋ยวเราเจอกัน ภูกระโจมทอง
ภูกระโจมทองกันต่อ
กระโจมทอง
ยังไงก็อย่าลืมฝากเพจคนฝากช่องแล้วก็เพจของคนตื่นเต้นด้วยนะคะ
ฝากด้วย
ใช่
ติดตามได้เลยนะคะย้ายมาเลย
อย่าลืม อย่าไม่ <laughs> ชมสองช่องนะคะชมสองช่อง
อ๋อดูสองช่องอ๋อนึกว่าให้ย้ายมาเลย
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ทั้งสองช่องเลย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย